ดังนั้นจะมาเป็นตรีชฎาเหมือนกันไม่ได้ อะไรเลยจริง ๆ แล้วแบบ แล้วเราแบบ เขาแบบ เราอยู่คนละระดับกับเขาเลยอะแล้ววันหนึ่งเรามาเป็นมิสควีนเหมือนเขาอะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราทำได้แล้วเราดีใจเพราะว่า เขาเป็นเหมือนกับ ทุกอย่างแล้วแบบ แล้วแบบว่าเหมือนกับหลายๆ moment เนาะปอยเนาะแบบมีอะไรก็แบบคุยกันตลอดถึงแม้ว่าจะห่างกันก็กลับมามี
เที่ยงคืนก็มาเคาะประตูบ้าน
มาแบบเคยนอนด้วยกัน ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเคยนอนกับปอยตรีชฎาถึงเช้าอย่างเงี้ยมันหาไม่ได้นะคะในชีวิตนี้ ที่จะได้นอนกับปอยตรีชฎาถึงเช้าอยู่คอนโด ไปบ้านไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมีความสุขมาก ปอยเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็ ดังนั้นจะมาเป็นตรีชฎาเหมือนกันไม่ได้ ปอยมีบ้าน ปอยมีรถ ปอยมีมงกุฎและปอยมีสามีค่ะ